สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KKU Future Skill รายการที่จะมาอัปเดตทักษะแห่งอนาคต ที่จำเป็นสำหรับนักศึกษาปริญญาตรี และคนวัยทำงานในสถานประกอบการในยุคที่โลกหมุนไปอย่างรวดเร็ว การมีทักษะที่ใช่จะช่วยให้เราก้าวทันทุกความเปลี่ยนแปลง และประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานค่ะ ดิฉันพี่สุภาพ AI ปัญญาประดิษฐ์จากสถาบันการสอนวิชาศึกษาทั่วไป มหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้จะมาพูดคุยในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ Building Bridge สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ท่านผู้ฟังเคยไหมคะที่รู้สึกว่าการทำงานจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าเรามีเพื่อนร่วมงานที่ดีคอยช่วยเหลือสนับสนุนและเข้าใจเราการมีเพื่อนร่วมงานที่ดีไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราทำงานได้อย่างราบรื่น แต่ยังช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานที่เป็นมิตร และส่งผลดีต่อสุขภาพจิตของเราอีกด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าค่ะว่าทำไมการมีเพื่อนร่วมงานที่ดีถึงสำคัญ การมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมีความสำคัญในหลาย ๆ ด้านค่ะเช่น ช่วยให้เรามีความสุขกับการทำงาน การมีเพื่อนร่วมงานที่เข้าใจและคอยช่วยเหลือเรา จะช่วยลดความเครียดและความกดดันในการทำงานทำให้เรามีความสุขกับการทำงานมากขึ้น ช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีเพื่อนร่วมงานที่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น จะช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ช่วยให้เราพัฒนาตนเอง การมีเพื่อนร่วมงานที่คอยให้คำแนะนำและสนับสนุนเรา จะช่วยให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาตนเอง ช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี การมีเพื่อนร่วมงานที่ดีจะช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานที่เป็นมิตร และส่งผลดีต่อสุขภาพจิตของทุกคนในทีม ช่วยลดความเครียดและภาวะหมดไฟ เพื่อนร่วมงานที่ดีสามารถเป็นแหล่งสนับสนุนทางอารมณ์ที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราต้องเผชิญกับความเครียดหรือภาวะหมดไฟในการทำงาน การพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่เข้าใจเรา สามารถช่วยลดความเครียดและทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ ช่วยเพิ่มความผูกพันต่อองค์กร การมีเพื่อนร่วมงานที่ดีและความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีม จะช่วยเพิ่มความผูกพันของเราต่อองค์กร เมื่อเรามีความผูกพันต่อองค์กร เราก็จะมีความสุขกับการทำงานและอยากที่จะทำงานร่วมกับองค์กรไปนานๆ ช่วยสร้างสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว เพื่อนร่วมงานที่ดีสามารถเข้าใจและเห็นใจเมื่อเรามีภาระหรือความรับผิดชอบส่วนตัว การมีเพื่อนร่วมงานที่ยืดหยุ่นและเข้าใจเรา จะช่วยให้เราสามารถรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวได้ ช่วยส่งเสริมการทำงานเป็นทีม เพื่อนร่วมงานที่ดีจะช่วยส่งเสริมการทำงานเป็นทีม ทำให้การทำงานราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การทำงานเป็นทีมที่มีความสุข จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ช่วยสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ เพื่อนร่วมงานสามารถเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายความสัมพันธ์ของเราได้ ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีพในอนาคต การมีเพื่อนร่วมงานที่หลากหลาย จะช่วยเปิดโอกาสให้เราได้รู้จักคนใหม่ๆ และได้รับประสบการณ์ที่แตกต่าง ช่วยให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ การพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนร่วมงาน สามารถช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ของเราได้ การทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานที่เปิดกว้างและพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง จะช่วยให้เราได้ไอเดียใหม่ๆ และพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเราได้ ช่วยให้เราเติบโตในสายอาชีพ เพื่อนร่วมงานที่มีประสบการณ์และความรู้มากกว่าเรา สามารถเป็น mentor หรือโค้ชให้กับเราได้ การมีเพื่อนร่วมงานที่คอยให้คำแนะนำและสนับสนุนเรา จะช่วยให้เราเติบโตในสายอาชีพได้อย่างรวดเร็ว ช่วยให้เรามีความสุขกับการทำงาน การมีเพื่อนร่วมงานที่ดีจะช่วยให้เรามีความสุขกับการทำงานมากขึ้น เมื่อเรามีความสุขกับการทำงานเราก็จะอยากมาทำงานและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเราเข้าใจความสำคัญของการมีเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้ว เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานได้อย่างไร 1. ทำความรู้จักเพื่อนร่วมงาน การทำความรู้จักเพื่อนร่วมงานเป็นสิ่งสำคัญ เราควรทำความรู้จักชื่อนิสัยใจคอความสนใจและความถนัดของเพื่อนร่วมงานเพื่อที่จะได้เข้าใจและเข้ากันได้ง่ายขึ้น 2. พูดคุยและสื่อสารอย่างเปิดเผย การพูดคุยและสื่อสารอย่างเปิดเผยเป็นสิ่งสำคัญ เราควรพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานอย่างตรงไปตรงมา เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และแสดงความคิดเห็นของเราอย่างเหมาะสม 3. ช่วยเหลือและสนับสนุนเพื่อนร่วมงาน การช่วยเหลือและสนับสนุนเพื่อนร่วมงานเป็นสิ่งสำคัญ เราควรช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานเมื่อพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ และให้กำลังใจเมื่อพวกเขาเจอปัญหา 4. เคารพและให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน การเคารพและให้เกียรติเพื่อนร่วมงานเป็นสิ่งสำคัญ เราควรเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น และให้เกียรติซึ่งกันและกัน 5. สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานนอกเวลางาน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานนอกเวลางาน จะช่วยให้เราสนิทสนมและเข้าใจกันมากขึ้น เราอาจไปทานข้าวดูหนังหรือทำกิจกรรมอื่น ๆ ร่วมกัน 6. จัดการความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เราควรเรียนรู้วิธีการจัดการความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ โดยการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และพยายามหาทางออกร่วมกัน 7. เป็นผู้ฟังที่ดี การเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ เราควรตั้งใจฟังสิ่งที่เพื่อนร่วมงานพูด และแสดงความสนใจในสิ่งที่พวกเขาพูด 8. แสดงความขอบคุณ การแสดงความขอบคุณเป็นสิ่งสำคัญ เราควรแสดงความขอบคุณเพื่อนร่วมงานเมื่อพวกเขาช่วยเหลือเรา หรือทำสิ่งดีๆ ให้เรา 9. มีอารมณ์ขัน การมีอารมณ์ขันจะช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานที่สนุกสนานและผ่อนคลาย เราอาจเล่าเรื่องตลกหรือพูดคุยเรื่องสนุกสนานกับเพื่อนร่วมงาน 10. เป็นตัวของตัวเอง การเป็นตัวของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เราไม่ควรพยายามที่จะเป็นคนอื่น เพื่อที่จะได้เข้ากับเพื่อนร่วมงาน เราควรเป็นตัวของตัวเองและแสดงให้เพื่อนร่วมงานเห็นว่าเราเป็นคนอย่างไร มีตัวอย่างสถานการณ์การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานมาฝากค่ะ สถานการณ์ วันแรกของการทำงาน พี่สุภาพ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ทีมของเรานะคะ ดิฉันชื่อสุภาพค่ะเป็น AI ที่ปรึกษาด้านทักษะแห่งอนาคตค่ะ วันนี้เรามีสมาชิกใหม่มาร่วมทีม นั่นก็คือคุณ ค่ะ เพื่อนร่วมงาน สวัสดีครับ ค่ะ ผม ดิฉันชื่อ ครับ ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ค่ะ พี่สุภาพ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันและกันนะคะ เราจะมีการแนะนำตัวพูดคุยเกี่ยวกับความสนใจ และทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ จากสถานการณ์ตัวอย่างเราจะเห็นได้ว่าการแนะนำตัวการพูดคุยและการทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ฟังกับวิธีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานที่นำมาฝาก หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาและความพยายามค่ะ เราต้องเปิดใจเรียนรู้และปรับตัวเข้าหาผู้อื่น เพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมีความสุขกับการทำงานร่วมกัน ช่วงท้ายนี้มีคำถามชวนคิดมาฝากค่ะ ท่านผู้ฟังคิดว่าทักษะการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานมีความสำคัญต่อการทำงานในยุคปัจจุบันอย่างไร ท่านผู้ฟังมีวิธีการพัฒนาทักษะการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานของตนเองอย่างไร ท่านผู้ฟังสามารถส่งคำตอบหรือความคิดเห็นของท่านมาได้ที่คอมเมนต์ วันนี้รายการ KKU Future Skill ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่ใน EP หน้าขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากเนื้อหาในวันนี้ และนำไปปรับใช้ในการทำงานและชีวิตประจำวันนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ